สวัสดีครับ พบกับช่อง 9 ชนะจนอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นรายการเรื่องของหนูนะครับ ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะครับสำหรับเรื่องของหนูครับผมก็ ในประเด็นที่จะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็จะนำประสบการณ์นะครับ ในการทดลองเลี้ยงหนูครับ มาแชร์ ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ซึ่งผมก็ได้รวบรวมมาทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกันนะครับ ก็มาลองรับชมด้วยกันครับว่าที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้มาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้มีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกนะครับ เอาเข้าเรื่องเลยละกันเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ก็มาฟังดูนะครับว่าทำไมผมพูดถึงเรื่องของหญ้าหวานอิสราเอลมันเกี่ยวข้องยังไงกับหนูครับ นี่แหละครับในคลิปในประเด็นแรกก็จะมาเล่าถึงในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนในประเด็นที่ 2 ที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการดูเพศของหนูครับ มีประโยชน์ยังไงในการ ดูเพศของหนู ครับ ก็จะมีประโยชน์สำหรับเกษตรกรผู้สนใจเลี้ยงก็ต้องมีการขยายพันธุ์นะครับจำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องของเพศของหนูว่ามีเพศอะไรบ้าง เหมือนคนเหมือนสัตว์ประเภทอื่นหรือไม่ประมาณนี้ครับ และก็เรื่องที่3นะครับ ที่ผมจะพูดถึง ก็จะเป็นเรื่องของคงหนีไม่พ้นในเรื่องของ ภาพที่เห็นบนปกคลิปนั่นเองนะครับ ก็คือเมนูหนูย่างนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดคุยว่า เมนูหนูย่างที่เห็นเนี่ยครับ มันพอจะ ดึงดูดใจให้ เรียกว่าผู้บริโภคหน้าใหม่ครับ เข้ามาสนใจไหม มาหันมาบริโภคหนูมากขึ้นไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สาระเล็กๆน้อยๆครับผมเข้าสู่เรื่องของหญ้าหวานอิสราเอลแล้วกันครับหญ้าหวานอิสราเอลต้องบอกว่า มันมีประโยชน์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัวควาย แล้วก็สัตว์อื่นๆด้วยนะครับ ปลาพวกนี้ครับกินได้หมดนะครับ แต่เราจะไม่เจาะลึกมากครับ ผมก็จะไม่เน้นแค่ว่าที่ผมปลูกไว้เนี่ยที่มาพูดเนี่ยคือผมปลูกแค่ท่อนพันเดียวนะครับ แล้วมันแตกกอขยายแขนงออกมาต่างๆ ดูสิผมตัดออกแล้วครับ แล้วมันแขนงเล็กๆออกมาเนี่ยครับไอ้ที่ยังแขนงใหญ่ตรงเนี้ย ก็คือผมยังไม่ตัดนะครับนี่ให้ดูให้ชม แล้วก็ให้ดูนะครับเนี่ยที่ผมตัดออกพอผมตัดเนี่ยมันก็จะแตกแขนงเล็กๆออกมาเยอะแยะเลยครับ ถ้าตัด กิ่งนึงเนี่ยครับถ้าเราขยายพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีรากนะครับ สังเกตดูดีๆท่อนตรงนี้มันก็จะมีรากเนี่ยครับที่ผมตัดมาแค่ท่อนเดียวนะครับเนี่ยกอหนึ่งครับเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็เกษตรกรทุกวันเนี่ยครับก็นิยมปลูกกับปลูกเพื่อจำหน่ายขายทางออนไลน์ทำกำไรกอบโกยกันโอ้โหต้องบอกว่าสนุกเลยครับหลายๆคนที่เขาทำกันก็เห็นแล้วก็ อยากมีแบบนั้นบ้างประมาณเนี้ยครับ เป็นไงครับเรื่องของหญ้าน่าสนใจเราค่อยไปเจาะคลิปนะครับโอกาสหน้ามีโอกาสก็จะทำคลิปในเรื่องของหญ้าหวานอิสราเอลมาฝากท่านผู้ชมนะครับในส่วนของที่2อีกนะครับข้อที่2ก็คือการ ดูเพศหนูการดูเพศหนู หนูมันเป็นยังไงครับมีเพศอะไรบ้าง หัวข้อนี้ก็จะมาเจาะให้ ลึกให้ดูครับว่า แค่เจาะลึกวิธีต้องบอกว่าเจาะลึกวิธีดูเพศหนูให้แยกให้ออกนะครับก็ สิ่งแรกเลยนะครับก็ดู ไปที่ก้นของมันนะครับแล้วก็จับหางขึ้นแล้วก็หมุนมาดูที่ท้องมันนะครับก็จะมีติ่งเนื้ออยู่นะครับติ่งเป็นติ่ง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 อยู่ ติ่งเนื้อแล้วก็เหนือติ่งเนื้อขึ้นไปก็จะมีเขาเรียกว่า อวัยวะเพศหนูหรือว่าช่องคลอดนะครับถ้าสำหรับหนูเพศเมียก็จะ มีอวัยวะเพศอยู่ติดติ่งหนูขึ้นไปแล้วก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนผิวที่มันย่นๆหน่อยนะครับผิวที่ย่นๆย่นๆแล้วก็จะมี เป็นหลุมเหมือนคล้ายๆหลุมนิดนึงนะครับ ประมาณนั้น เป็นหลุมแล้วก็ สำหรับเพศผู้นะครับเพศผู้ก็จะมีติ่งเหมือนกันนะครับติ่งแต่ว่า เหนือติ่งขึ้นไปครับมันจะ เป็นผิวที่เรียบไปเลยครับไม่มีรอยย่นย่นย่นหรือเป็นหลุมครับนั่นแหละครับที่สังเกตง่ายๆกี่เดือนเราถึงจะรู้ว่า ดูเพศออก เอาเป็นว่า แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับสำหรับผมก็ดูตั้งแต่เดือนหนึ่งผมก็จะพอจะดูรู้นะครับแต่ถ้าให้ชัดเจนคือ3เดือน 2-3 เดือนนะครับคือชัดเจนมากครับนี่ก็จะเป็น เรื่องของ เนี่ยครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของหนูนะครับที่จะชมเนี่ยครับสังเกตดู ตรงใต้ท้องตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวต้องบอกว่าตัวผู้นะครับเอ้ยตัวเมียนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวเมียจะมีเหนือติ่งขึ้นไปก็จะเป็นหลุมนะครับเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูเนี่ยเป็นติ่งเนื้อนะครับเนี่ย เหนือขึ้นไปก็จะเป็นช่องคลอดที่เป็นหลุมอยู่นะครับ ต่อไปมาดูเพศผู้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพศผู้ดูตามภาพเลยนะครับครับจะเห็นว่าเหนือติ่งขึ้นไปนะครับจะเป็นผิวที่เรียบไปเลยนะครับจะไม่มีรอยย่นหรือมีรูของช่องคลอดนะครับก็ มีสั้นๆแค่นี้นะครับการดูเพศดูง่ายๆแค่นี้ครับ ครับผมในหัวข้อที่3นะครับสุดท้ายละผมก็จะมาเล่าถึง เมนูหนูย่างนั่นเองนะครับครับ ที่ผมนำประเด็นนี้มาพูดคุยกันนะครับก็เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ หันมาบริโภคหนูย่างนะครับ หลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าน่ารังเกียจนะครับ แต่ทุกวันนี้ครับผมดูแล้วว่าการเลี้ยงหนูครับมันก็ไม่ได้ต่างจากหมูหรือว่าไก่บ้านนะครับก็คือความสะอาดแล้วก็แหล่งอาหารแหล่งที่มานะครับ มันสามารถควบคุมและก็ดูแลความสะอาดได้ง่ายมากครับผมและหนูอีกอย่างนะครับหนูมันจะไม่มีโรคประจำตัวมากนะครับมันจะไม่มีซึ่งเท่าที่เลี้ยงมาก็ไม่เคยเห็นว่า หนูจะเกิดโรคระบาดที่ติดเชื้อจากคนนะครับหนูเลี้ยงนะครับจากหนูสู่คนนะครับเช่นแต่ถ้าเป็นหนูโรคหนูธรรมชาติก็จะมีโรคอะไรนะแลปโตครับที่เคยเป็นนะครับ นั่นเกิดจากหนูธรรมชาตินะครับ ก็ตัวนั้นจะกัดแต่เรามาทำนะครับเรามาทำสุกเราไม่ได้กิน แบบดิบๆครับผม ตัวนี้ก็อยากฝากไว้นะครับอยากฝากท่านผู้ชมว่าหันมาบริโภคหนูอย่างที่เห็นนะครับภาพหนูย่างเป็นไงครับ เห็นละมีอะไรนะครับน้ำจิ้มมะขามเปียก แล้วก็มีอะไรเครื่องดื่มแบบเบียร์เหล้าเย็นๆหน่อยน้ำแข็งโซดา ก็เป็นกับแกล้มได้อย่างดีและอีกอย่างนะครับหนูไม่ใช่ว่าจะทำได้แค่เมนูหนูย่างครับก็ยังมีผัดเผ็ด มีแกงอ่อมแล้วก็มี หนูย่างอบโอ่งซึ่งเป็นเมนูต้องบอกว่ากระแสฮิตเลยนะครับยอดฮิตเลยหนูย่างอบ หนูอบโอ่งนะครับ หลายๆฟาร์มที่ตั้งขึ้นมาก็จะโชว์เป็นเมนูโชว์เลยครับว่าจะต้องมีเมนูหนูอบโอ่งครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็มีการขายออนไลน์แพ็คซีลถุงสุญญากาศแล้วก็ขายออนไลน์ได้ ทั่วประเทศครับผมหนู ก็ฝากนะครับสุดท้ายคลิปนะครับก็อยากฝากแล้วก็เชิญชวนครับผมให้ หันมาบริโภคหนูเลี้ยงซึ่งถูกพัฒนาสายพันธุ์จากหนูป่าหรือว่าหนู พุกป่านะครับให้สามารถที่จะมา เลี้ยง ให้เติบโตได้ไวและทันต่อการบริโภคนะครับเป็นหนูเนื้อแล้วก็ยังมี กลุ่มผู้เลี้ยงก็คือในส่วนตรงนี้ก็จะเลี้ยงเป็นหนูพ่อแม่พันธุ์เพื่อขยายต่อให้เกษตรกรผู้สนใจเลี้ยงเป็นสร้างรายได้ เชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายไปครับผม นี่ก็เป็นประโยชน์ของหนูสุดท้ายจริงๆก็ขอฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง9 ชนะจนด้วยนะครับสวัสดีครับ